ครับก็มาอยู่กับช่องเปี๊ยก สกุลแก้วนะครับ ก็รถมาถึงบ้านแล้วครับ รถขุดสกุลแก้วขั้นใหม่ครับ บุงกีหลวมนิดนึง ค่าในหน้า20,000 20,000 20,000 ก็มาถึงเมื่อวานเวลา ตี 4กว่านะครับ ตี 4 ครึ่ง ตี 4:40นิ่มครับรถ โอ้ ตอนนี้ก็ตาขับไมคโครมาลองเองเลยครับ พอดีว่าจะเส้นรถวันนี้ครับแต่วันนี้มันตรงกับวันพระ เลย ถือโอกาส เว้นไว้ก่อนสักวันครับ บุงกีหลวมครับ ไปก็ได้บื้นเลย มาดู
ไทยน้ำมันกูด้วย
โตจะได้จมแล้ว เสียน้อยครบเหลือแต่จูนอันในรอบไปเสมอ
ไอเวลาแพงเก็บวิไอ้ว่าวิแล้ว
ในหมูปิ๊กในไอไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ดูครับ สภาพปั๊มแห้งครับ โอ้ วันนี้ก็จะถ่ายน้ำมันตัวเดินครับ เก็บรายละเอียด ติดฟิล์ม เช็คแอร์
เยอะมาต้องถ่ายน้ำมันเครื่องมันน้อยนี่มั้ย
ถ่ายจะเรา
ถ่ายแล้ว ถ่ายบางกูเนี่ย
ถ่ายกูตัว ฮะ น้ำมันไฮดรอลิก อ๋อปานสวิง
ก็ว่าลี่อยู่ ทางกล้องมาแล้วทางรถก็ ยังรถ ยัง
ก็ ภาพครับเก่านอก รถใช้งานมา 3,000 ชั่วโมงครับ
เครื่องเปลี่ยนกล้องไม่เลย
เราเปลี่ยนอันแล้ว
โอ้แน่แน่ ธรรมดาดิ
ก็เหลือ เก็บรายละเอียดครับติดฟิล์ม แล้วก็ เช็คไม่รู้ว่าเขาเช็คให้หรือเปล่า
รถนี้ใคร
ก็เหลือติดฟิล์มนะครับนี่ครับตอนนี้สภาพมา
มันคายน้ำมันคายนอนนั่นเลย ก็ตะละเส้นแล้วก็วงอ้างเลยพี่เลยดิ
ดูครับ ช่วงล่าง บุงกีก็ คล้ายๆของโคมัสุครับ ตูดหลังตูดมันจะ ตูดจะลึกครับ
เนี่ยเปียก นี่ เขาเรียกโกบีอยู่ตอนนี้เนี่ยคนนี้ รุ่นโบราณนี่ ไปลีจังหวะจังหวะเว้ย
ก็เบอยู่ตอนนี้ ไอ้ต้องเส้นรถย่องไอ้หลอกครู
เราครูวะนะเว้ย
หลอกครูเลยดิ
เราตัดให้เว้ย
เส้นกล้วยย่องหลอกครูเลย <laughs> เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ อันนี้แบตเตอรี่ครับ อันนี้ เป็นของมาจากนอกนะครับแบตเตอรี่ โอ้ดูขั้วแบตครับ ขั้วแบตรถนอก เครื่องนิ่มครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ น่าจะได้เช็ค โอ้ดู ตอนนี้ ปรับ control ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ดูครับ รถไม่ต้องล้างครับ เจ้าของบอกสดๆมีดินจากญี่ปุ่นมาด้วยครับ จะเดินเต็มครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 3,000 ชั่วโมงครับคันนี้ รถเดิมๆครับ สภาพมาเดิมๆแบบนี้ เป็นรถซีเรียนสูงนะครับจอต่ำ นี่ครับ นี่ครับ เอกสารมาจากนอกครับ ดูครับอันนี้ยาง อันนี้คือ ของนอกแท้นะครับ นี่ขาดมาแบบนี้ เจ้าของบอกว่าไม่ได้เช็คอะไรเลย มาขายราคานี้เลย เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องครับ สภาพมา
เราเส้นงานกันเปียกว่าอู้ว่ารอกว่าเขาแก้ฟัน
สนิม ก็
ได้อย่างเยอะรถเลย ว้าวนี่
ช่วงล่าง คันนี้อยู่ซีเรียน 8,700 ครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูข้างบน นี่ครับท่านผู้ชมครับ ข้างบนแห้งเลยครับ นี่ครับถ้าเป็นรถเก่านอกแท้นะครับนี่ ตัวเลขมันจะอยู่ครับ ถ้าเป็นสายมาจากนอกครับ มันจะมีตัวเลขครับ อยู่ครบหมดครับผมแกะดู เป็นวิธี การดูรถอีก แบบหนึ่งครับ เผื่อใครอยากดูรถ เป็นวิธีการดูรถครับ ในแบบของผม นี่ครับ เลขยังอยู่ นี่ตัวนี้ก็ นอกหมดครับ เก็บรายละเอียด สีไม่ได้เก็บจอตากแดดนานครับ โอ้ นี่ขึ้นสนิมหมด รถเก็บสีแต่ช่วงล่างมาครับช่วงล่างแล้วก็ตูด ส่วนช่วงท้าย จนข้างหน้าไม่ได้เก็บนะครับหัวเก๋ง ไม่ได้เก็บมาแบบเดิมๆครับ มาสีนี้แหละครับ สีจะบาง ถ้าเป็นรถนอกแท้นะครับสีจะไม่หลายชั้นนะครับจะบางๆกว่านี้เลย เราต้อง สังเกตตามมุมครับ
แล้วก็นั่นน่ะเลย
เฮลเน่าก็ได้แหละ
ทองเรียน แล้วก็มาโจ้อะไรกัน
จอนะลองแต่ละเส้นลองงานแต่ละเลย
ไปโจ้เทิน
เฮ้ย ลองงานแต่ละเนาะแต่ละเส้นไปกล้าลองงานสายๆเลย แบ่งเส้นกันนี่วันพระ วันนี้เส้นไม่ได้ครับวันพระ นี่
ยืมตังค์500ปุ๊บ ตัวละมันเฮลิกใส่ไตพี่
เกิดว่าตัง
อียืมยง
<laughs>
เราเท็ดบาแข่งด้วยคือรถยันมาไง
กันเนาะ นักบอลแรงเรือ
ก็ต้องไปป้อมอยู่
<laughs>
โจ้
ก็
ตัวละมันเล็กนี่
นี่ครับ
ก็คนละร้อยนี่
ก็คลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
แต่กล้าเรื่องแต่กล้าแก เวลาเก่งเตรียมความสุขรถ
ก็จะเช็ครถก่อนครับพรุ่งนี้ออกงานครับ
แจ้งนี่ รบเลย